อาจารย์ เห็นทิชชู่จันแล้วมาคักได้เนี่ย no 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 ไม่ได้ลูก น้องไคโตะเห็นทิชชู่ไม่ได้นะคะ เบิ่งข่าวเด่น เฮ้ย คนเอียง น้องไคโตะชอบเบิ่ง ชอบดูมากๆเลยนะคะทีวี อืม ตั้งตาดู เฮ้ยลูกพอคักว่าน้องไข่โต เจ้าบ่เฮ็ดอาหารหรอบ่ อะ ไข่โตบ่ทำอาหารติลูก อาหารก็บ่ยอมเฮ็ดแล้ว เบิ่งทีวีติบัดนี้ <laughs> ดูทีวีครับ เบีย เบีย เฮ้ย โอ้ยอีพออีพอข่อยห้องอีกรีดกรีดกรีดอยู่น้องไข่โต ไข่โตร้องกรีดกรีด ร้องเพลงอย่างลูก ไข่โตร้องเพลงอะไรครับ เอา ไปเร็ว ไปลูกไป ไปเร็ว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 เพิ่นมาเฝ้ามามา ไปเลยมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ ห้องอยู่กรีดกรีดอยู่อ้อมเฮียนอยู่ มาเบิ่งโทรทัศน์ติดอก น้องไข่ตัวชอบชอบนะคะดูทีวีเนี่ย ดูทีวีครับผม เบิ่งเขากินเพิ่นกะแหนกินคือเขา <laughs> น้องไข่โตเอ้ย คนขี้ดื้อของมาม่า คนอะไรทำไมดื้อจังเลยเนี่ยฮะ ลูกผู้ใดมันก็ดื้อแท้ กับน้องไข่โตยามเช้าเช้านะคะ วันนี้ตื่นมาทำอะไรดูทีวีเหรอน้องไข่โต เพราะถ้าดูทีวีเจ้าก็ บ่นั่งเบิ่งดีๆเนาะ โอ้ <laughs> นอนตะแคง เล่นของเล่นเหรอลูก หืม มันเล่นของเล่น หาแนวกัดนะคะ ช่วงนี้คันเหงือกมาก กัดของนิ่มๆไม่ไม่สะใจนะคะจะชอบกัดโต๊ะ <laughs> มากัดโต๊ะเป็นงานประจำนะคะ ไคโตะครับ ไอ้มาม่าขอดูหน้าหน่อยเร็วแกขี้ตาไปเหมือนนี่นี่ขี้ตาปะ อืม ตื่นขึ้นมากับเล่นกันละ หมาหน่อยเอ้ยหมาน้อยไคโตะ หมาน้อยไคโตะครับ สนุกเหรอลูก สนุกไหมครับเล่นคนเดียวครับอายา ไหนกินปลาหมึกแห้งให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเร็ว เอฟ ซี ครับมากินปลาหมึกแห้งกับไคโตะไหมครับ <laughs> เออชวน เอฟ ซี เหรอลูก อืมอ่ะกินบ่กินบ่วาสันว่า อืมอ่ะอ่ะชวน เอฟ ซี แล้วลูก เอฟ ซี ครับกินปลาหมึกแห้งครับ <laughs> เอฟ ซี ครับกินปลาหมึกแห้งครับ ว้าวว้าว เอออะบะ อะบะ อะบะ เอออร่อยนะครับอร่อยนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมกินให้ดูเนี่ย อืม อ่า <laughs> อีน้องไข่โตได้เวียกอีหลีว่ะ ได้เวียกได้งานจริงๆนะเนี่ยน้องไข่โตเพิ่ง ได้แปดเดือนนะคะ เอฟ ซี ค่ะช่วยแม่ทำงานเนี่ยอืมให้มาม่าทำคลิปอ่ะจะทำอาหารเหรอลูก บ้านมีปลาหมึกแล้วกับมีทัพพี่ตะหลิว เทียนหยังกินลูก อืม อีไก่ยากิเนาะ จะจะทำปลาหมึกย่างเหรอลูก อืม อีกาบาตะเดสกะ เป็นสิพัดปลาหมึกเตะพัดปลาหมึกบาตะอ่ะอืม ปลาหมึกผัดเนยเหรอลูก อ๋ออ๋อเออเป็นสิพัดปลาหมึก <laughs> อ่าไก่ตัวสิผัดปลาหมึกเนี่ย เออก่อนจะผัดต้องทดลองชิม <laughs> อาหารทุกเมนู อืมผมจะลองชิมแม้กระทั่งตะหลิวที่เอามาใช้นะ <laughs> แม้กระทั่งตะหลิวที่เอามาใส่ก็ต้องทดลองกัดเบิ่งก่อนนะคะว่าของแท้หรือของปลอม <laughs> เราอยากหัวน้องไข่โตเลยเฮ้ย <laughs> ที่ไปใส่แบบนี้ไปหากระทะบ่ กระทะก็ได้มาแล้วอืม เอาเลยลูก นี่อย่างแน่ วัตถุดิบ แครอทติลูกอืมใส่แครอทน้ำอยู่บ่ อะ ผัดปลาหมึกสิใส่แครอทน้ำอยู่บ่ เอาออกเอาออกอันใดที่บ่ใส่เอาออกอืม เอ้ยเนาะจะมันเจ้างานยุ่งเนาะน้องไก่โตงานยุ่งนะ <laughs> ไหนจะทำอาหารไหนจะให้มาม่าถ่ายคลิปนะคะ เออได้สิเอาเวลาเป็นเล่นอีกนะคะไม่ธรรมดานะเนี่ยอิโซกาชิเดสเน่ อ่า อิโซกาชิเดส 皆さん僕忙しいですเอาเอาเอา เออผัดเลยแบบนี้ลูก จัดการเลย จัดการเลยครับเออกระทะพร้อมแล้วครับบอก เอฟ ซี แล้ว กระทะพร้อมแล้วไหนทดลองกัดดูเออของแท้อยู่เว้ย <laughs> เออเมื่อกี้ก็กัดตะหลิววันนี้ก็ทดลองกัดกระทะเบิ่งวันนี้อืม ผ่านครับโอเค ผ่าน <laughs> โอเคผ่านครับเพราะผมทดลองแล้ว อืม แม้กระทั่งกระทะผมก็ลองชิมมาแล้วครับรับรองอาหารที่ออกมาต้องอร่อยแน่ๆเลย โอ้ยเชฟกระทะเล็กเอ้ยโอ้ไม่ใช่สิเชฟกระทะพลาสติกนะคะ <laughs> เชฟกระทะพลาสติก เอาปลาหมึกลงใส่หรอปลาหมึกลงใส่ มันทั้งห่วงเบิงข่าวโอ้ ตีขาตับตับน้องไข่โตดูทีวีดูข่าว อืมเบิงข่าวกับเป็นได้เดี๋ยวนี้ก่อนนะ มีสมาธิในการดูนะคะ เห็นน่ากินซะลูกเห็นน่ากินซะมามาหิวข้าวแล้วเร็วๆหิวข้าวแล้วครับ อืมเบิ่งข่าวกันมามาเบิ่งข่าวกัน ขอดูข่าวกันนะครับมามาครับอืมไม่ได้ดูไม่ได้ครับ น้องไข่โตมักเบิ่งข่าวก็อย่างนี้ตัว อืม อืมอยากหาคนร้ายให้ได้เร็วๆ อืม ไข่โตเอ้ย ไข่โตครับผมมันยังติดดากเจ้าน้องไข่โต โอ้ดากหมีติลูกโอ้ดากหมี ดากหมีเหรอครับ อ้า อู้ <laughs> เดี๋ยวมาม่าไปทำข้าวให้กินนะลูก เฮ้ยจะไปกินผักกินแมว หืม น้องไข่โตเห็นบักสม นี่เห็นบักสมอยู่นี่เลยแนม เลยแนมเป็นว่า <laughs> บ่เบ๋บ่เบ๋บ่มีหยังหรอกลูก ขับรถถอยหลังเนี่ยนะ ตั้งใจดูมากเลย มึงน้องไข่โตยา ซื้อเสื้อเหรอลูกเอาเลือกเอาเลย น้องไข่โตเลือกเอาเลย ไข่โตเลือกเอาเลยนะครับ เปียวเปียว ไข่โตได้ยินเสียงเพื่อนนะ คนได้ยินเสียงมู เลือกเอาเลยลูก เอาตัวไหนไข่โต ไข่โตเลือก どうなった？
うん。
細いけどね。
うん。
大丈夫。
うん。
いいよ。
ほら、どうですか、これ。
よくないよ、パパ。はちじゅうにの女の子。みんな女の子だ。